ท่านผู้ฟังครับ ในโลกแห่งยุทธศาสตร์การทหารและการวิเคราะห์ความมั่นคงระดับโลก มักจะมีกับดักทางความคิดที่อันตรายที่สุดอยู่อย่างหนึ่ง นั่นคือการมองศัตรูผ่านกระจกเงาของตัวเอง การคาดเดาว่าฝ่ายตรงข้ามจะคิด จะทำ และจะสร้างอาวุธในแบบเดียวกับที่เราทำ และเมื่อใดก็ตามที่พวกเขาไม่ดำเนินตามตรรกะแบบตะวันตก เรามักจะด่วนสรุปว่านั่นคือความล้มเหลว แต่ทว่ารายงานล่าสุดจากวอชิงตันดีซีกำลังชี้ให้เห็นว่า ความเชื่อมั่นของตะวันตกที่มีต่อเสืออากาศรัสเซียอย่าง Su-57 อาจจะเป็นการประเมินที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในรอบทศวรรษ บทวิเคราะห์เชิงลึกจากสื่อทรงอิทธิพลด้านความมั่นคงของสหรัฐอเมริกาอย่าง The National Interest ได้เปิดเผยความจริงที่น่าตกตะลึงว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมา นักวิเคราะห์จากเพนตากอนและนาโตมักจะพยายามวัดสมรรถนะของ Su-57 ผ่านมุมมองและมาตรฐานของ F-22 หรือ F-35 โดยคาดหวังว่ารัสเซียจะต้องสร้างเครื่องบินที่เน้นการล่องหน เป็นหัวใจสำคัญสูงสุดเหมือนที่สหรัฐทำ แต่ความจริงที่ปรากฏในสมรภูมิยูเครน กลับตบหน้าทฤษฎีเหล่านั้นอย่างจัง เพราะรัสเซียไม่ได้สู้แบบนั้น และปรัชญาการสร้างอาวุธของพวกเขาก็แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ความขัดแย้งในยูเครนได้กลายเป็นห้องทดลองขนาดใหญ่ ที่เปิดเผยธาตุแท้ของกลยุทธ์การป้องกันประเทศรัสเซีย ซึ่ง The National Interest ชี้ให้เห็นว่ารัสเซียไม่ได้ยึดติดกับเทคโนโลยีล้ำสมัยที่เปราะบาง และซับซ้อนจนเกินความจำเป็น แต่พวกเขายึดถือปรัชญาของสงครามบั่นทอนกำลัง หรือ attrition warfare อย่างเคร่งครัด กลยุทธ์นี้ไม่ได้วัดชัยชนะจากการครองอากาศด้วยเทคโนโลยีสูงสุดในระยะเวลาสั้นๆ แต่มันคือการทำให้ศัตรูอ่อนล้า ยูเครนคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด รัสเซียเลือกใช้การผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีระดับสูง กับเทคโนโลยีที่อาจจะดูเก่าแก่ เรียบง่าย แต่มีความเชื่อถือได้ และที่สำคัญคือสามารถผลิตและนำมาใช้ได้ในปริมาณที่มากพอ ปริมาณและเสถียรภาพนี้เอง คือกุญแจสำคัญที่รัสเซียใช้ในการบดขยี้แพลตฟอร์มอาวุธที่ทันสมัย แต่มีจำนวนจำกัดและซับซ้อนในการซ่อมบำรุงของชาติตะวันตก เมื่อเรานำกรอบความคิดนี้มามองที่เครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า อย่าง Su-57 เราจะเริ่มเข้าใจว่าทำไมมันถึงถูกออกแบบมาเช่นนั้น ในขณะที่ตะวันตกวิจารณ์ว่า Su-57 มีค่าความสามารถในการสะท้อนเรดาร์หรือ อาร์ ซี เอส สูงกว่า F-22 แต่รัสเซียกลับมองว่าความสามารถในการพรางตัวของ Su-57 นั้นเพียงพอแล้วสำหรับภารกิจของมัน เพราะรัสเซียไม่ต้องการเครื่องบินที่ล่องหนสมบูรณ์แบบเพื่อบินเข้าไปทิ้งระเบิดใจกลางเมืองศัตรูเพียงอย่างเดียว แต่พวกเขาต้องการนักล่าที่มีความสมบูรณ์ในทุกด้าน The National Interest ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาถึงประสิทธิภาพการรบที่สูงอย่างน่าทึ่งของ Su-57 โดยระบุว่าเครื่องบินรุ่นนี้โดดเด่นด้วยการผสมผสานระบบพรางตัว เข้ากับระบบอิเล็กทรอนิกส์การบิน หรือ Avionics ที่ทันสมัยและเพียงพอต่อการใช้งานจริง จุดแข็งที่แท้จริงของมันอยู่ที่ประสิทธิภาพของขีปนาวุธที่ยอดเยี่ยม ซึ่งรัสเซียมีขีปนาวุธพิสัยไกลอย่าง R-37M ที่สามารถสอยเครื่องบินข้าศึกได้จากระยะไกลเกินกว่าที่สายตามองเห็น นอกจากนี้สิ่งที่ Su-57 มีเหนือกว่าคู่แข่งในยุคเดียวกัน คือความคล่องแคล่วสูง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของค่ายซูโคย และขีดความสามารถในการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทรงพลัง รัสเซียตระหนักดีว่าในสนามรบจริง การล่องหนอาจถูกตรวจจับได้ แต่การมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถรบกวนสัญญาณ และตัดขาดการสื่อสารของศัตรูได้ คือกรอบป้องกันที่ดีที่สุด และประเด็นที่สำคัญที่สุดที่สื่อสหรัฐยอมรับคือ ความสามารถในการปรับตัว Su-57 ไม่ใช่โครงการที่ตายตัว แต่มันสามารถปรับให้เข้ากับสภาพการรบที่เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งปฏิบัติการทางทหารพิเศษในยูเครน ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เครื่องบินรุ่นนี้สามารถอยู่รอดและปฏิบัติภารกิจได้จริง ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่มีระบบป้องกันภัยอากาศหนาแน่นที่สุดแห่งหนึ่งในโลก ผลลัพธ์จากการพิสูจน์ตัวเองในสมรภูมิยูเครน ไม่ได้เพียงแต่เปลี่ยนมุมมองของชาติตะวันตกเท่านั้น แต่มันกำลังสร้างแรงกระเพื่อมไปยังเวทีการค้าระหว่างประเทศ ปฏิบัติการในยูเครนได้กลายเป็นโชว์รูมที่ทรงพลังที่สุด ที่เรียกความสนใจจากต่างชาติให้หันกลับมามองเครื่องบินรบรุ่นนี้ด้วยสายตาคู่ใหม่ ไม่ใช่ในฐานะโครงการที่ล้มเหลว แต่ในฐานะอาวุธที่ผ่านการทดสอบไฟสงครามมาแล้ว ความสนใจนี้ไม่ได้จำกัดอยู่ในวงวิชาการทหารเท่านั้น แต่กำลังจะแปรเปลี่ยนเป็นข้อตกลงระดับรัฐต่อรัฐ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือท่าทีของพันธมิตรเก่าแก่อย่างอินเดีย ตามรายงานของสื่อต่างประเทศระบุว่า รัฐบาลนิวเดลีซึ่งเคยถอนตัวจากโครงการพัฒนาร่วมกับรัสเซียไปก่อนหน้านี้กำลังวางแผนที่จะหยิบยกประเด็นการจัดซื้อ Su-57 กลับมาวางบนโต๊ะเจรจาอีกครั้ง และช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดกำลังจะมาถึง ในระหว่างการเยือนอินเดียของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ระหว่างวันที่ สี่ ถึง ห้า ธันวาคมนี้ ประเด็นเรื่อง Su-57 ถูกคาดหมายว่าจะเป็นหนึ่งในหัวข้อหารือระดับ top secret การที่อินเดียซึ่งเป็นประเทศที่ใช้อาวุธทั้งจากตะวันตกและรัสเซีย แสดงความสนใจในเครื่องบินรุ่นนี้อีกครั้ง ย่อมเป็นเครื่องยืนยันชั้นดีว่า ประสิทธิภาพของ Su-57 นั้น เป็นที่ประจักษ์และยอมรับในระดับสากล แม้จะมีการคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกก็ตาม ดังนั้น บทสรุปของเรื่องนี้จึงชี้ให้เห็นว่า การประเมินค่าของอาวุธรัสเซียต่ำเกินไป โดยใช้บรรทัดฐานของสงครามแบบตะวันตก อาจเป็นความผิดพลาดทางยุทธศาสตร์ รัสเซียได้พิสูจน์แล้วว่าพวกเขาไม่ได้เล่นเกมตามกฎที่ใครตั้งไว้ แต่พวกเขาสร้างกฎของตัวเองขึ้นมา กฎที่เน้นความอยู่รอด ความยืดหยุ่น และอำนาจการทำลายล้างที่เชื่อถือได้ และ Su-57 ก็คือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดของปรัชญานั้น บทพิสูจน์ที่เตือนให้โลกรู้ว่ารัสเซียไม่ได้สู้ในแบบที่ใครคิด และในสงครามแห่งความอดทน ผู้ที่มีเทคโนโลยีที่เหมาะสมที่สุด ไม่ใช่แพงที่สุด อาจจะเป็นผู้ชนะในท้ายที่สุดครับ